สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาวริมรางเดอะซีรี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ บ้านของ พี่ทีมงานนะครับริมรางเดอะซีรี่นะครับ ก็ วันนี้วันอาทิตย์ ก็เลยไม่ ก็เรียกว่าหยุดวันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุดก็เลยหา นะครับ นั่งชมบรรยากาศที่ทุ่งนาริมรางนะครับ ก็เลย มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะครับผมนะครับ ตอนนี้บรรยากาศฝน ตกหนักไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็กำลังหยุดตกนะครับผมนะครับ ก็ ตกมาสักระยะ เกือบชั่วโมงนะครับผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนานะครับ ของริมรางเดอะซีรี่นะครับผมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ FC นะครับผม แฟนคลับนะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพา ไปสัมภาษณ์ พี่ชายเราหน่อยนะครับผม
ชอบชมวิวเหลือเกิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ เรามากันอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เฉียงนาใช่ไหมครับเขาเรียกเฉียงนาน้อยใช่ไหมครับ
เถียงนาทุ่งนาทุ่งนาริมรางหรือซีรีส์
ทุ่งนาริมรางเดอะซีรีส์นะครับผมก็ เรียกเถียงนาน้อยนะครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับ อันนี้พี่ชายเราเขากำลังผสมไอ้นี่ ยังไงเขาเรียกยังนะผสมสูตร
แก้ว มาหน่อย
ผสมสูตร
ต้องทำอะไรนะ
เขาเรียกว่าค็อกเทลญี่ปุ่นครับ
ค็อกเท ล อ่ะเปิด
โอเค
เดี๋ยวโชว์หน่อยค็อกเทลญี่ปุ่นนะครับเนี่ย
เลย
สามารถโชว์ได้นะเพราะว่าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ไม่มีเหล้าไม่ใช่เหล้า
มันไม่มีเหล้านะครับผมมันไม่ใช่เหล้านะครับ
ไม่ถ่ายหนูมั่งเลย
ครับผม
ถ่ายแต่คนอื่น
ก็เดี๋ยววันนี้
พี่นัทอะ
เราได้รู้กันนะครับเราได้รู้กันแน่ ว่ามันจะออกมารูปแบบไหน มันจะกินได้ไหมอะไรเงี้ย นะครับ
เราก็ใส่ เลมอนโซดาไปหน่อยนึง
แม่พี่นัทมา ชอบ
เลมอนโซดา
อ๋อเลมอนใช่ไหมเลมอนใช่ไหม ครับก็ขออนุญาตถ่าย หน่อยนะครับพี่
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ไม่มีครับ
ครับพี่ๆนะครับบรรยากาศนะครับ
แล้วก็เราจะเติมไปด้วย
เห็นไหม ไม่เห็นนะ
ตัวนี้
พี่นัทไม่เห็นหนูละ
อ๋อ
700 มิลลิมล
อืม
เดี๋ยวเราใส่แค่นิดเดียวพอ
อืม อ๋อ เอาเราไม่ได้เทใส่ถังทีเดียวแล้วค่อยดินเหรอ
ไม่มันอยู่ที่ว่าคนชอบว่าเราจะชอบแรงหรือชอบไม่แรง
อ๋อคือถ้าเราผสมทีเดียวมันก็จะไม่ได้รสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เราจะลองใส่ตัวนี้ดูก่อน
ผมพอเข้าใจแล้ว อืม มันอยู่ที่รสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม
ทดลองเหรอ เราจะแต่งกลิ่นนิดหน่อยนึง
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำ ผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับ
แต่เมื่อกี้เราลืมเอาโซดามา กูต้องกลับเอาโซดาแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะ
เดี๋ยวครับ
ลองดูก่อน
ครับ ก็อันนี้เราไม่ได้แนะนำให้กินเหล้านะครับอันนี้เป็นการ น้ำเพื่อสุขภาพนะครับปกติ
มันเป็นน้ำผลไม้อ่ะ
ครับ
ลองดูครับ
แล้วก็มีนะ
นะ ได้ไหม
ได้
ได้อยู่เนาะ
มีกินแบบ ซากุระออกหน่อยๆ
ใช่
แม่ขอ น้ำหน่อย
นะครับ งบประมาณทำนี่ถ้าเรามีตัวน้ำเชื้ออยู่แล้วเนี่ยใช้งบประมาณไม่ถึง100นะผมซื้อมา92 บาทนะครับ ส่วนลดที่เซเว่น
เราก็กินชิวๆดูวิวทุ่งนา ไปเรื่อยๆ
ถ้าเก่ง
โชจูเหรอ
สวัสดีอันนี้
อันนี้
น้องมา
<laughs> น้องมา
หา
อันนี้ของใครอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปเอาจานให้เดี๋ยวไปเอาจานกัน
ครับ
ทุ่งนาอะไรนะทุ่งนาเด็กอะไรนี่เหรอ
ทุ่งนาริมรางเดอะซีรีส์ครับ
เนี่ยนัดผ่านยางเขาลงอยากเดินไปดูเลยดู ปลาเมื่อคืนนี้ปลาบืนสาดนี่ปลามันออก
อ๋อ
ไหนอ่ะ
นี่นะครับก็เป็นบริเวณ สระน้ำนะครับก็ฝนตกหนักมา สักระยะหนึ่งนะครับก็ เป็นชั่วโมงเลยนะครับผมเป็นชั่วโมงเลยนะครับน้ำก็เลยเต็ม นะครับเต็มสระน้ำเลยนะครับ ครับ ช่วงที่ว่าฝนตกนี่ปลากระโดดออกมารอบสระเลยนะครับก็ ไม่รู้ว่าพี่ชายผมจะจับหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าน้ำเต็มสระเลยนะครับ ครับ น้ำเต็มสระเลยนะครับ ครับผมบรรยากาศนะครับผม นู่นนะครับก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเฉียงนานะครับผม ครับก็ ตอนนี้พี่กำลังย่างไส้นะครับผม ก็บรรยากาศนะครับริมรางซีรีส์นะครับก็ ฝนกำลังลินๆนะครับกำลังมาแล้วนะครับ เฮ้ย ว่าไงวะ อันนี้ นะครับมีหมานะครับ บรรยากาศนะครับก็ อยู่ใต้ เขาเรียกใต้ถุนนะครับเขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกใต้ถุนเนาะนะครับ ครับก็ ริมรางเดอะซีรีส์นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวก่อนแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ